Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นโปรเด็ดเน็ตแรงในเครือข่ายของ truemove ใครที่กำลังมองหาเน็ตความเร็ว 20 เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สามารถเล่นได้ตลอดทั้งเดือน มีโทรฟรีให้ 600 นาที ได้ Wi-Fi truemove ฟรีนะคะ ราคาก็ไม่แพง สามารถซื้อซิมใหม่ราคา 49 บาท เติมเงินเข้าไปคุณก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อสมัครได้ระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติทุก 30 วันนาน 6 เดือนนะคะ ใครที่มองหาอย่าพลาดชมคลิปนี้นะคะ เพราะว่า 20 เมกะบิตนานๆทีปล่อยมา แล้วก็มีค่าโทรให้อีกตั้ง 600 นาที ถือว่าคุ้มมากราคาแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะสำหรับแพ็กเกจสุดช็อกเลยนะคะ แพ็กเกจ 20 เมกะบิตนี้นะคะ ได้เน็ตไม่ลดสปีดทั้งเดือนนะคะ ความเร็วสูงสุด 20 เมกะบิต Wi-Fi truemove ฟรี โทรฟรีทุกเครือข่าย 600 นาทีนะคะ ราคา 280 บาทนี่ยังไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษีก็เกือบ 300 บาท ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ใครที่ต้องการสมัครก็ให้กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1365 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่ามีมาให้อัปเดตเพียงแค่1แพ็กเกจเท่านั้นเอง รีบสมัครก่อนนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยายต่อโปรจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ